วู้ อันนี้คืออะไรวะ อุ้ยถุงตบแบบเอ้ยมือตบแบบใหม่แบบหิน นี่แน่โอ้โหกระเด็นโคตรไกลผมขอซื้อต่อ <laughs> ซื้อตัดหน้าเลยอันนี้มันไอ้นี่นี่หว่า ลูกศิษย์ ไซตามะ เอมา แถวเฮ้ยโอ้โหจอห์นมานบูเดี๋ยวกูขอตัวนี้โอ้ยเชี่ยแพง ไอ้เหี้ยซื้อไม่ไหว6 <laughs> ล้านโอ้โห กำจัดบอส3ตัว ที่ไหนอะ อะไรคือบอส เฮ้ย ทำไงอะ เฮ้ยไม่เคยเล่นถึงเฮ้ยโหมีบอสด้วย อุ้ยโอ้โห เฮ้ยตด อือ อืออือ ฮึบ หลบ เฮ้ยมีลื่นกล้วยด้วยเหรอ เฮ้ยโอ้โหวินาทีนี้แบบตบเพื่อนไม่ได้ เฮ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยเก่ง เออ เหี้ยโคตรกระเด็นเลย เฮ้ยครึ่งหลอดอยู่เลย โอ้ยทันปะวะ โอ้โห เฮ้ยน่าจะทันอยู่ว่ะอุ้ย ไม่ทันแล้ว ลุกดิ อย่าเพิ่งไป กูอยากเห็นว่าฆ่าได้เขายังไง <laughs> เฮ้ยลุกเร็วลุก โอ้โห ไม่ตายเปล่าแจ๋วชนะสิ เอานี่ไงฆ่าได้1ตัวแล้ว มันกดได้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้ อ๋อได้เพชรกดแล้วนี่ว่า เฮ้ย โอ้โหแม่สาวน้อย จับมือกันหน่อยเอ้ยโทษโทษโทษ จับมือ <laughs> จับมือ <laughs> เพิ่มน้ำหอมให้นี่น้ำหอม <laughs> เฮ้ยแม่งปิดบ้านแล้ว <laughs> โอ้โห กูขอออกเดี๋ยวมันมีคนขโมยของกู โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่มันขโมยไปแล้ว เอาตัวอะไรไปวะ แจ๋วขโมยแม่งเลยมานี่ โอ้โธ่ เสื้อแดงเสื้อแดง โอ้โห 1.1B ไอ้เหี้ยตัว GM สร้างเล่นๆน่ะเลย ขอยา เออสวย <laughs> ตัดกำลังมันตัดกำลังมัน ไปบ้านกูไปบ้านกูเอ้ย ไปบ้านกูไปบ้านกู <laughs> เฮ้ยแก๊งกูเยอะเฮ้ยอย่าซื้อตัดดิเฮ้ยขอ อย่าซื้อตัด โอ้โห ไม่ทัน <laughs> อุ้ย มีปีกด้วย อย่าแย่งไอ้เจ๊กูขอตัวนี้แล้วกัน เฮ้ย ตัวนี้อยู่ดีต้อนรับครับ โคตรเท่อุ้ย หนวดขาว แพงไหมเนี่ย 44M ใครจะไปซื้อได้วะ เฮ้ย อันนี้ใครอะ อย่ากูขอด้วย ใครวะ <laughs> อย่า <laughs> โอ้โห ไม่ได้อ่ะ เงินหมดเลย ขอป้าซึนาเดะ ไอ้นั่นมันไม่น่ากดแล้วมั้ง มันมีแล้ว ตา โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งกดไปอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห โดนซื้อตัดหน้าอีกแล้ว ไอ้ไป อ๋อ ไอ้ตัวนี้ มันรวยว่ะ มันซื้อตัดได้อ่ะ โอ้โห ไม่ทันว่ะ ถ้าเรากดไปนี่เราหมดตัวเลยนะ แข่งกับมันเนี่ย เฮ้ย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  บ้านกู บ้านกู อย่ามายุ่ง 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 อย่ามายุ่ง